มาเบิ่งเจ้าไทยกับทองพูนแน่นอนล่ะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บปะ
แซ่บหลายครับผม
เจ้าทองพูนนะครับกินข้าวค่ายเพราะว่าช่วงหลังก็ลำบากนะไม่ได้ต่อยนานก็ต้องฝากท้องไว้ที่ค่ายมวย
ได้ครับ
ก็เหมือนผมนะครับถ้าหันหลังแทงมันเปิดก็ต้องกินข้าวค่ายนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยปากเลย
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวกินแต่กลับเอ้ยแล้วมึงกินแต่กลับวะ เออ
หมดแล้ว
ข้าวหมดโอ้โห ข้าวติดปากนะครับสวัสดีครับ โอ้ มีความสุขด้วยกันกินเนาะไทยเอ้ย อะไรนะแม่ ไม่ผมให้แต่วันเดียวเลยแม่วันหลังให้มันไม่ได้หรอกให้ทุกวันแม่ตายพอดี ให้เปิ้ลมันเอาจริงนะแม่ใช่ไหมไทยปวดอ่ะ ปีนี้อายุอะไหรนะ24วะ
24ครับ
24ทำไมนะไอ้บางคนก็บอกหน้าเราไปไกลบ้างอย่างโน้นอย่างนี้ไปไกลว่าทั่วบ้วน กับว่าละเขาก็เข้มของเขา
หน้าดุดัน
แต่ดุดันเนาะ ดุดันไม่จริง ไม่ถ้าพูดจริงนะเต้นหน้าเวทีพี่ไม่กล้าเข้าใกล้มันนะพี่กลัวมันหลอยตีพี่วะเห็นทรงละ กูระแวงเลยอะไรเห็นคนแบบนี้เต้นอยู่ใกล้อ่ะใครจะกล้าเต้นใกล้มึงวะ กลัวไม่รู้มันจะออกตอนไหนอาวุธ โดนเมียตีเบ้าตาครั้งหนึ่งตาเกือบแตกวันมา
งานนะ
โอ้ยคำสอนชิบหาย
เสียระบบ
เสียระบบเสียระบบเลย
ไม่ได้
บางคนเขาไม่กลัวนะเพราะเขายังไม่มีเป็นตัวเป็นตน ใช่ กินไปเรื่อยๆกินแล้วก็คายไอ้คนนี้ ไม่เหมือนไอ้กอไก่เพื่อนเขานะไอ้กอไก่ตอนนี้มีเป็นตัวเป็นตนแล้วนะ เคยแย่หนู ไอ้กอไก่
เอฟซีได้หมด เอฟซีได้แล้ว อิ่มแล้วครับผม
อิ่มยัง
อิ่มแล้วครับ
โอเคไหมกับข้าวค่ายพีเคเค็มไหมเค็มเองจะบอกว่าเค็ม
อร่อยครับผม
เอาไหนวันนั้นมึงจะบอกว่าเค็มเลยเมื่อคืน แม่เมื่อวานนั้นบอกว่าโคตรเค็มเลยกับข้าว แกงอะไรเค็มไหมแม่กินได้ก็กินเนี่ยแกคนแก่แล้ว มีอะไรก็บอกแกเค็มไหมเค็มไหมเอาดิ ได้กินไหมตอนเย็นได้กินไหมครับสวัสดีครับครับโอ้กูเห็นบางทีกูคิวมันไหลแต่ว่า อร่อยไหมเมื่อวานกับข้าว
อร่อยครับ
เค็มเลย เค็มปีเลย โอเค เอ้ยไทยนะ
ย่อลงต่ำๆย่อลงต่ำๆหัวหน้า โอ้เป็นหยังครับ
ปวดขา
โอ้ยเนาะจังสันเหลือไปดำหน้าจ้างดูไหล